ที่หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร นายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้เป็นประธานในการแถลงข่าวงานสืบสานสีสันสายเส้นเบญจรงค์ดอนไก่ดีครั้งที่ 13 โดยมีนางสาวสุวีรยาปั้นปาน พาณิชย์จังหวัดสมุทรสาคร นายบรรพตจันทรวงศ์ในอำเภอกระทุ่มแบน นายวิชัยแตงเอี่ยม นายกเทศมนตรีตำบลดอนไก่ดี และนางอุไรแตงเอี่ยม ประธานกลุ่มหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดี ร่วมกันแถลงข่าว อีกทั้งยังมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชนและสื่อมวลชนเข้าร่วมงานค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้กล่าวว่า จังหวัดสมุทรสาครนั้นได้ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาคร และกลุ่มประชาชนที่ผลิตเครื่องเบญจรงค์ของหมู่บ้านดอนไก่ดี ได้จัดงานสืบสานสีสันสายเส้นเบญจรงค์ดอนไก่ดีครั้งที่ 13 ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 มีนาคมที่จะถึงนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา ณ หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดี หมู่ที่ 1 ตำบลดอนไก่ดี อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าเบญจรงค์ซึ่งเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมของจังหวัดสมุทรสาคร และเพื่อให้มีการสืบทอดวัฒนธรรมในการสร้างสรรค์ผลงานเบญจรงค์ให้มีอยู่ต่อไปอย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้ให้กับชุมชนและท้องถิ่น มีการจ้างแรงงานในชุมชน และส่งผลทางอ้อมให้ประชาชนไม่ทิ้งถิ่นฐานตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ส่วนกิจกรรมภายในงานปีนี้นะคะ ก็จะเป็นการผสมผสาน ระหว่างเครื่องเบญจรงค์ที่มีลวดลายจักรี หรือว่าดอกเดซี่ รวมไปถึงการนำลายจักรีมาเป็นลายตั้งต้นในการประกวดลายผ้าของจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อเป็นการปรับรูปแบบการตลาดให้สอดคล้องกับคนทุกรุ่นทุกวัย ทั้งนี้สินค้าภายในแต่ละบ้านนั้นก็จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นต่างกันไปด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะภายในงานไม่เพียงแต่จะมีการจำหน่ายเครื่องเบญจรงค์แต่ก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย เช่นการแสดงของเด็กนักเรียนพื้นที่เทศบาลตำบลไก่ดีและใกล้เคียง รวมทั้งวงดนตรีโฟกซอง กิจกรรมเวิร์กช็อป เช่นการสาธิตทำดอกไม้จากใบเตยหอม กิจกรรมวาดลวดลายลงบนเครื่องเบญจรงค์สาธิตการทำผ้ามัดย้อม การแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตร เกษตรแปรรูป สินค้าโอท็อป และสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดด้วยค่ะ